สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับ วันนี้นะฮะก็จะเป็นการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับดีลขาออกนะฮะขาเข้าต้องใจเย็นๆครับผมอาร์เซนอลเนี่ยไม่มีตังค์แล้วนะครับ ต้องขายนักเตะออกไปก่อน เพื่อซื้อนักเตะคนใหม่เข้ามาร่วมทีมครับ ซื้อก็คงซื้อไม่ได้หลากหลายตำแหน่งครับผมน่าจะซื้อเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งตำแหน่งครับผม ก็คือปีกแนวรุกฝั่งขวารวมไปถึงมิดฟิลด์ตรงกลางสนามด้วยแต่อย่างไรก็ตามครับผมก่อนที่จะไปถึงจุดตรงนั้นเนี่ยอาร์เซนอลต้องหาเงินสักก่อนนะครับซึ่งก็จะมีรายชื่อนักเตะหลายคนที่น่าจะมีความเคลื่อนไหวในการปล่อยออกจากทีมไปในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ในสัปดาห์นี้สี่รายครับ เริ่มต้นที่เรารายงานไปเมื่อวานครับผมก็คือทางแบรนด์เลโน่ครับจะย้ายไปร่วมทีมฟูแล่มปาโปมาลีครับผมน่าจะกลับไปที่เซเรียอาอิตาลีลูคัส ตอร์เรร่าก็มีข่าวหนักๆว่าจะไปกาตาสลายครับส่วนรายสุดท้ายคือฟาโรดินบาโลกันครับผมปล่อยยืมตัวให้กับทีมลีกวันครับ ก็วันนี้เราจะมาดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับดีลขาออกในแต่ละคนครับผม ไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับเดิมแล้วผมก็จะเป็นข่าวของทาง แบรนด์เลโน่ครับล่าสุดครับผมเขาบอกว่ามีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าแบรนด์เลโน่นั้นย้ายไปร่วมทีมฟูแล่มเจ้าสัวน้อยอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่าตัวของทางแบรนด์เลโน่นั้นรวม add-on ทุกอย่างครับผมเป็นจำนวนเงินแปดล้านปอนด์ซึ่งเลโน่ครับจะเซ็นสัญญายาวสามปีจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็มีออปชั่นเสริมในการขยายสัญญาอีกหนึ่งปีในอนาคตครับก็คือเป็นการเซ็นสัญญาสามบวกหนึ่งปีครับผม แต่แล้วก็ตามผมรายละเอียดดังกล่าวนะครับผมเพื่อนๆก็มองว่าทำไมค่าตัวทาเบลโลมันถูกเกินไปได้แค่แปดล้านปอนด์ถ้าไปดูข้อมูลเชิงลึกจริงๆนะครับผมจากการรายงานของทางคุณเบนจาคอบนะครับอ๋อเปิดเผยว่าตอนแรกครับผมอาร์เซนอลเนี่ยอยากจะได้ค่าตัวทางเบเลโน่มากกว่าสองเท่าของแปดล้านปอนด์คือประมาณสิบหกล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของทางเบเลโน่แต่ทางเบเลโน่บอกว่ามันแพงเกินไปครับผมสำหรับค่าตัวของผมเนี่ย มันจะทำให้ดีลในการย้ายตัวของผมเนี่ยมันยากขึ้นกว่าเดิมฟูแล่มจ่ายไม่ได้หรอกก็เลยมีการขออาร์เซนอลว่าขอลดค่าตัวลงได้ไหมซึ่งการลดค่าตัวตรงนี้อาร์เซนอลก็ยอมรับได้ครับผมทำให้ดีลดังกล่าวในการย้ายไปฟูแล่มนั้นง่ายขึ้นมากกว่าเดิมครับ ทีนี้ยังไม่พอครับผมค่าตัวยังถูกลงกว่าเดิมครับ ข้อมูลเพิ่มเติมจากทางเดวิดออนซีนะผมสายข่าวปืนระดับ tier one นะครับอ๋อเปิดเผยว่าแบรนด์เลโน่นะผมเสร็จสิ้นภารกิจในการตรวจร่างกายกับทางฟูแล่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นการย้ายทีมแบบถาวรอาร์เซนอลจะได้ค่าตัวทางเบเลโน่ก้อนแรกเพียงแค่สามล้านปอนด์แล้วก็บวก add-on อนาคตของผลงานของนักเตะอีกหนึ่งล้านปอนด์หากทีมฟูแล่มเจ้าสัวน้อย ฤดูกาลนี้ครับผมฤดูกาลที่ถึงนี้เนี่ย สามารถอยู่รอดใน premier league ก็จะได้เงินเพิ่มอีกสองล้านปอนด์ จากสามบวกหนึ่งเป็นสี่ใช่ไหมครับผมอยู่รอดฤดูกาลนี้ บวกสองเป็นหกใช่ไหมครับผมได้หกล้านปอนด์จบฤดูกาลนี้ถ้าฟูแล่มอยู่รอดตกชั้นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลต่อไปครับผมฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ถ้าฟูแล่มอยู่รอดได้อีกครับผมอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกเป็นสองปีติดนะฮะฤดูกาลนี้แล้วก็ฤดูกาลหน้าเนี่ยก็จะบวกอีกสองล้านปอนด์ครับหกบวกสองเป็นแปดล้านปอนด์ครับผมคือลดกระหน่ำ summer sale มากๆถึงจะได้แปดล้านปอนด์ครบเต็มๆครับผมเงื่อนไขเยอะแยะมากมายครับแล้วก็การเซ็นสัญญาของทางเบเลโน่เนี่ยจะเป็นการเซ็นสัญญาสามบวกหนึ่งครับผม ก็ถือได้ว่าสี่ปีพอดีครับ งงเหมือนกันครับผมการเจรจาการขายนักเตะขายยากขายเย็นเหลือเกินขายได้ก็ได้น้อยครับแต่มันก็ต้องเข้าใจครับผมเพราะว่านักเตะก็กลายเป็นผู้รักษาประตูมือสามไปแล้วใช่ไหมครับ สัญญาก็เหลือหนึ่งปีด้วยทีมผู้ซื้อก็รู้ดีนะครับว่ายังไงเนี่ยอาจจะต้องปล่อยนะครับเพราะว่าดีกว่าเสียฟรีในฤดูกาลหน้าครับ ถือว่าคิดในแง่ดีนะฮะก็ถือว่าเป็นการลดภาระค่าเหนื่อยนักเตะครับขอให้ทางเบเลโน่โชคดีกับเส้นทางใหม่ที่เขาเลือกเดินครับผม เจอกันแน่ในพรีเมียร์ลีกครับ จบจากข่าวของทางเบเลโน่ผมรายละเอียดตัดสัญญาต่างๆนะครับผมไปดูข่าวเกี่ยวกับ นักเตะอีกคนหนึ่งก็คือทางปาโปมาลีกันบ้างครับผมล่าสุดนะครับผมนักข่าวระดับสูง ของลีกอิตาลีอย่างทางจาลูก้าดิมาซิโอครับผมอ๋อเปิดเผยว่าทางปาโปมาลีนะครับใกล้ที่จะย้ายไปร่วมทีม เอ ซี มอนซาทีมน้องใหม่ในศึกเซเรียอาอิตาลี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมการเจรจาต่างๆเนี่ยจะเสร็จสิ้นใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี้ ก็ถือได้ว่า เป็นการเคลียร์สล็อตนักเตะออกไปนะผมเพราะว่าตอนนี้ปาโปมาลีเนี่ยก็ เป็นตัวเลือกอันดับที่ห้าของเซนเตอร์แบ็กของเรานะครับเซนเตอร์แบ็กของเราตอนนี้มีใครบ้างครับมีทางเบนไวท์มากาเยสซาลิบาโฮดิ้งอีกนะฮะ รวมไปถึงนักเตะแบ็กซ้ายแบ็กขวาอย่างทาง อาเคโรโทมิสุหรือแม้กระทั่ง ฮิเรเทนี่ก็สามารถก็สามารถขยับมาเป็นเซนเตอร์แบ็กทางฝั่งขวาทางฝั่งซ้ายด้วยนะครับผมตามลำดับก็ทำให้โอกาสของทางปาโปมาลีนั้นน้อยลงไปมากกว่าเดิมครับ อาร์เซนอลก็ดึงมาจาก ฟลามิงโก้ใช่ไหมครับถือว่าอาร์เซนอลนะครับผมทำดีแล้วนะฮะในการผ่องถ่ายนักเตะออกไปนะฮะนักเตะไม่ได้ใช้ก็ต้องปล่อยออกไปบ้างครับหาเงินมาเล็กๆน้อยๆในการสมทบทุนซื้อนักเตะให้มีสภาพคล่องทางการเงินมากขึ้นครับจบจากข่าวของทางปาโปมาลีผมไปกันต่อครับผมไปดูข่าวของทางลูคัส ซอยล่ากันบ้างครับล่าสุดนะครับผม มีการเปิดเผยจากนักข่าวน่าจะเป็นสายฟุตบอลตุรกีนะครับมีผู้ติดตามทาง Twitter สูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน คนก็คือทางซาลิม มานาฟครับถ้าผมอ่านผิดผมขอโทษด้วยนะครับก็บอกว่าดีลของทางลูคัส ซอยล่าผมตอนนี้ไม่มีปัญหานะครับผมสโมสรทีมดังอย่างทางกาลาตาสลายนะครับเซ็นสัญญาคว้าตัวลูคัส ซอยล่าจากทางอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงมีข้อมูลจากทางอาอาเจนสปอร์นะครับก็เป็นสื่อชื่อดังของทางตุรกีหรือตุรกีนะฮะ ชื่อประเทศใหม่ณปัจจุบันนะครับอ๋อเปิดเผยว่าลูคัส ตอร์เรร่าผมจะมีการเดินทางไปที่กรุงอิสตันบูลในคืนวันพรุ่งนี้ครับ อันนี้เป็นการพูดจากปากของทางปาโปเบนทันคูครับผมเอเย่นส่วนตัวของทางลูคัส ตอร์เรร่าก็เป็นการดัดหลัง ทีมหัวหมอหลายทีมในเซเรียอาอิตาลีหรือแม้กระทั่งทีมในลีกสเปนนะครับผมอยากได้ลูคัส ตอร์เรร่าแบบฟรีๆให้นักเตะมาเจรจาทางอาร์เซนอลขอฟรีได้ไหมหลังจากที่อาร์เซนอลมองว่า มันไม่ได้ครับผมนักเตะมีมูลค่าของตัวเองนะครับการทำแบบนี้มันไม่ถูกนะฮะจะไม่ยอมจ่ายเลยมันก็จะกลายเป็นเรื่องเสียนิสัยของนักเตะที่ใกล้จะหมดสัญญานะครับ ก็ขอให้ทางลูคัส ตอร์เรร่าผมโชคดีกับเส้นทางใหม่ที่เขาเลือกเดินครับ ข่าวสุดท้ายครับผมก็เป็นข่าวนักเตะดาวรุ่งของเราก็คือทางชาลีปาติโน่ครับผมล่าสุดนะผมจากการรายงานของทางโรมาโน่อ๋อเปิดเผยว่าชาลีปาติโน่นั้นจะย้ายไปร่วมทีมแบ็กพูลทีมจากลีกวันโดยเป็นการยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ ข้อมูลตรงนี้ได้มาจากทางคุณจอร์จเบิร์ดนะครับซึ่งเป็นสายข่าวของฟุตบอลอะคาเดมี่สโมสรอาร์เซนอลครับ ดีลดังกล่าวสัญญาต่างๆนั้นไม่มีปัญหาจะเป็นการยืมตัวจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ครับซึ่งก็บอกว่าการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วก็บทสรุปนั้นน่าจะมีความชัดเจนขึ้นในสัปดาห์นี้ครับก็ขอให้น้องผมไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทำร่างกายให้ฟิตทำร่างกายให้แข็งแกร่งมากกว่าเดิมครับผม ผมถือได้ว่านักเตะทางชาลีปาติโน่นะครับเป็นนักเตะที่มีของแล้วก็น่าจะเป็นอนาคตของทางอาร์เซนอลอย่างแน่นอนครับ และทั้งหมดทั้งมวลก็ผมก็เป็นข่าวตลาดซื้อขายนักเตะขาออกของทางอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับข่าวขาเข้ายังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ครับผมมีเพียงข่าวลือของทาง ยูริเตมันนะครับว่าตกลงปรงใจอยากจะมาร่วมทีมอาร์เซนอลมากกว่าแมนยูก็เป็นข่าวเดิมๆครับผม เราต้องรอต่อไปรอความชัดเจนต่อไปครับผมถ้าสามารถขายนักเตะออกไปได้มากเท่าไหร่เนี่ยอาร์เซนอลก็สามารถมีเงินในการไปดึงนักเตะคนใหม่เข้ามาร่วมทีมอย่างแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาของข่าวผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันครับ